การรวยถวยหน่วยมุ่งหน้ามาหาข้ามีสิ่งหนึ่งประการใดเร่งแจ้งแถลงมา
ขนาดนี้พระราชการลูกพระองค์ได้ถึงแก่ความตายแล้วพระเจ้าขา
เป็นความจริงหรือวะ
ความจริงพระเจ้าค่ะ
โธ่
ได้ทราบว่าลูกชายภรรยาการนั้นถึงแก่ความตาย มหาราชผู้ยิ่งใหญ่อย่างท้าวทศกัณฐ์ต้องร่ำไห้อยู่ไปมาดูสิครับท่านผู้ชมครับว่าทศกัณฐ์ผู้นี้จะทำยังไงเหตุการณ์ต่อไป
ฟังคำปราศัยเออเอยแข็งใจนัก เออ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  ฟังเสนาอย่าช้าใหญ่ เออเออเออเงยเงยจัดกองทัพมาเออเออ เจ้าเอ๋ยเตรียมกองทัพให้พรั่งพร้อม แสดงว่ามันยกกองทัพมาหมายจะต่อกรด้วยกับกูทศกัณฐ์ พร้อมหรือยังวะครับ สั่งทหารอย่าช้าใหญ่เออเอยเคลื่อนโยธาเออเอยจะยกทัพไปเข่นฆ่า เออ เออเออเอยพวกมนุษย์ เออเออ เอย ให้วายปาน มนโทจ๋า เกิดสงครามมาชิดติดลงกาพี่เองทศกัณฐ์จะเป็นแม่ทัพนายกองเคลื่อนกองทัพออกไปนะน้อง ขอให้เจ้าดูแลนครลงกาให้ดี
ถ้าฉะนั้นหม่อมฉันขอให้เสด็จพี่มีชัยชนะกลับมานะเพคะ ลุยชัยให้พอ
พร้อมแล้วใช่ไหมว่ากองทัพ วันนี้แหละ จะประกาศชัยชนะต่อเจ้าพระราม
ให้พี่ถาวร วัฒนา ระวังพงเอาไว้ให้ดี ภัยลีมีมากนะ ฉันทูลลานะเพคะเจ้าพี่
ลุกจากฟางรักชัชวาล ท้าวทศกัณฐ์เอ้ยจะเคลื่อนโยธา แววข่าวเขาหมู่ข้าศึกห่างถึงมาเมืองเป็นเรื่องหนักมาตัดสั่งพหลพลยักษ์ให้คึกคักรีบลุกอาวุธครบ จะยกทัพพิชิตติดเป้าไม้ลิงลอยตัวเด่นให้เป็นศพประกาศสั่งพระหนพลละลบเอ้าพอครบทัพรีบไปรับมือ
ด้วยความโมโหโกธา มหาราชท้าวทศกัณฐ์นั้น จึงจัดสั่งให้ทหาร เตรียมพหลพลกอง วันนี้ เขาจะออกทำศึกสงครามด้วยตัวของเขาเอง ครับ ทีมงานครับค่าใดครับอย่าลืมเรียกใช้โขนสดตัวร้อยทองย้อยลูกหัวไผ่ครับที่เบอร์ศูนย์แปดสี่แปดเก้าหนึ่งหนึ่งสามสามห้าหรือติดต่อคุณบอยครับผมรับรองว่าราคาไม่แพงอย่างที่ท่านคิดครับ
ว่าเสียงสกุณากา ไก่ ชะนีลิงไพรนาพลับพลา มูวิหกปากสี อีกทั้งอินทรีย์ทรงภาษา พระจากบ้านเกิดเมืองนอน มาแรมรอนอย่างกลางป่า ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ พระภูมิต้องจากสีดาเศร้าสร้อยให้น้อยใจพระภูในก็โศกา
สร้างความเศร้าอกเสียใจให้กับองค์พระรามไปยิ่งนักเมื่อคำหวนคำนึงถึง สีดาผู้เป็นชายาที่รักที่ต้องพลัดพรากกัน
ตัวข้าพเจ้าเองทรงพระนามด้วยว่าองค์ราม นับตั้งแต่จากบ้านเกิดเมืองนอนมาเป็นเวลาหลายสิบปี มาถือศีลบำเพ็ญเพียรบำเพ็ญพจน์อยู่กลางป่า
เอาแสดงนั่นเองครับเราเสนา ทหารขององค์เสด็จพระราม
มาถูกทศกัณฐ์ใช้เล่ห์กลเทอุบาย
ขึ้นเฝ้าตามเวลากำหนดท่านผู้ชม
ลักลอบพาองควดีสีดาเอาไปไว้ยังกรุงลงกาพระนคร พระยาสุขีพ ปลัดแม่ทัพนายกองแห่งเรา ควบคุมเหล่าสวาวานอนขึ้นเฝ้าเราตรงต่อเวลา พรใดประเสริฐพรใดเลิศขอให้เป็นของเจ้าเป็นอย่างไรบ้างล่ะพระยาสุครี การที่เราใช้ให้ท่าน จัดเปลี่ยนหมุนเวียนยามกันไปออกตรวจตราอาณาเขตบริเวณสุวรรณราชพพรา มีอะไรไม่น่าไว้วางใจหรือเปล่าพระยาสุขี
เอา เฮ้เอาเฮ้เอาเฮ้ฆ่ามัน
เสนาเกลียวกาวการเสนอเล่นป่าใหม่แล้วพุทธเจ้าค่ะ
เสียงอึกระทึกเกรียวกราวที่อยู่ด้านนอกสวนราชภัฏรา คงจะเป็นอสุรพงษ์วงยักษ์ตนใดตนหนึ่งของมหาราชทศกัณฐ์ก็เป็นได้ เอาอย่างนี้ก็แล้วกันพระยาสุขีเจ้าเอ๋ย
พุทธเจ้าค่ะ
เจ้าจัดเตรียมกองทัพให้พรั่งพร้อมเราจะเป็นแม่ทัพกรีธากองทัพไปในครั้งนี้
บัดนี้กองทัพพร้อมแล้วเชิญพระองค์ท่านเสด็จได้เลยพุทธเจ้าค่ะ
จอมพงองค์ กระสับ จึงดำรัสตัดกับเสนา เร่งยกพล โยธา เหล่าสวา วานอนไพร
ด้วยใจที่ตั้งมั่นครับท่านผู้ชม ข้าศึกกำลังจะ ติดพระพาชัย องค์พระรามนั้นรู้ได้ทันทีว่าศึกที่กำลังประชิดอยู่ตอนนี้ นั่นคือมหาราชท้าวทศกัณฐ์
สอดทรงเครื่องประดับ พระหัตถ์กำชับพระสอนชัย นำหน้า เสนา ใน บอกจงตาม ข้า มา
จากครูเต้ยนาฏศิลป์ครับท่านผู้ชม รับบทเป็นองค์สมเด็จพระราม
พระยุหราชรถทรง มุ่งตรง สู่ไพรพนา หิรัญใหญ่ กลางป่า บอกเสนาจัดกองทัพ พรัน
เอาละครับท่านผู้ชมครับ ทัพที่สองกำลังจะเกิดขึ้นครับระหว่างองค์สมเด็จพระรามกับมหาราชท้าวทศกัณฐ์ ใครจะอยู่ใครจะแพ้ครับท่านผู้ชมครับรับฟังกันไปเรื่อยๆครับ ในภาคกลางวันจากพวกเราทีมงานโขนสดโล่ห์พระราชทาน โขนสดทองย้อยลูกหัวไผ่ ความสามารถเฉพาะตัวของนักแสดงครับท่านผู้ชมครับ ขอเสียงปรบมือให้กับนักแสดง สักครั้งเถอะจ้า เอาใหม่ไม่เป็นไรเอาใหม่ เฮ้เฮ้เฮ้ โล เฮ้ ชะ
มันกองทัพแห่งลงกา เมื่อเคลื่อนมาแล้วมึงดูสิว่าหมู่ปัจจามิตรอยู่ที่ไหนรีบไปกับกูทศกัณฐ์
ทัพต่อทัพจะมาประจบกันครับท่านผู้ชมครับณสนามรบระหว่างกองทัพยักษ์ใหญ่อย่างท้าวทศกัณฐ์ กับองค์สมเด็จพระราม
นี่กองทัพใคร เอ่ย มาขวางหน้า นี่กองทัพใคร เอ่ยขวางหน้า อยากจะรู้จงเจรจา เออเออ เราทศกัณฐ์
พระยาสุกี้พร้อมด้วยเหล่าสวาวานอนของเรา อย่าได้ประมาทต่อศัตรู
ลำสวยลำไว้ก่อน
เราหรือคือพระรามเอ๋ยยกทัพไทย
นี่หรือทศกัณฐ์
เราหรือคือพระรามเอ๋ยยกทัพไทยอยากจะถามพ่อยักษ์ใหญ่เอ๋ยอย่างไรกันเออ
นี่หรือพระราม
เทเทเท
เรานามทศกัณฐ์เคลื่อนกองทัพมาครั้ง นี้อยากจะพบว่า พระรามและเหล่าวานรทหารหารท่านมีจุดประสงค์อะไรเร่งแจ้งแถลงมา
ทศกัณฐ์เจ้าเอ๋ย กินอยู่กับปากอยากอยู่กับท้อง เราจะไม่มัวพูดพร่ำทำเพลงกับเจ้าหรอกทางที่ดีแล้วส่งองควดีสีดาบกลับสู่อ้อมกอดเราสิดีกว่าสงครามระหว่างยักษ์กับมนุษย์มันก็ยุยุติลง
ไงเก่งจริงวิ่งเข้ามา วิ่งเข้ามา มาชิงไทย วันนี้ เจ้าต้องตายท่านพระราม
พระยาสุครีพร้อมด้วยเราสวาวานอนทุกตัวตนอย่าได้ประมาทต่อศัตรูณเบื้องหน้า
ลองดู
อ๋อ เฮ้ ครับ ชมกันไปเรื่อยๆนะครับ จาก ทีมงานโขนสดโรพระราชทานกองทุนแม่ของแผ่นดินจากอิมแพคเมืองทองธานีโขนสดเกินร้อยทองย้อยลูกหัวไผ่สำนักงานอยู่วัดมหาบุตรหรือว่าวัดแม่นาคพระโขนงของเรานี่เองนะครับใกล้ๆ ขอเสียงตบมือหน่อยครับ เอา เฮ้